พอร์ต PoE คืออะไรนะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนจาก Vnix Group นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับคู่หูดูโอ EP แรกกันค่ะ จะเป็นพอร์ต PoE นะคะ แล้วก็พอร์ต PoE Switch ค่ะ ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ ไปกัน พอร์ต PoE Switch นะคะทำหน้าที่อะไรบ้าง PoE คือเป็นรูปแบบหนึ่งของการจ่ายกระแสไฟฟ้า และเชื่อมต่อเครือข่ายผ่านระบบสายในเครือข่าย เทคโนโลยีของพอร์ต PoE นะคะทำให้สายเพียงเส้นเดียวสามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ทำงาน และช่วยเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับระบบเครือข่ายได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของพอร์ต PoE นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ พอติดตั้งกล้องวงจรปิดเสร็จแล้วเนี่ย หากเราไม่มีพอร์ต PoE ก็ต้องเดินสายไฟติดปลั๊กเพิ่ม หรือเลือกติดกล้องวงจรปิดได้เฉพาะจุดที่มีปลั๊กไฟเท่านั้น แต่พอมีพอร์ต PoE เนี่ย มีแค่สายเครือข่ายเพียงเส้นเดียวจบเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพอร์ต PoE Ethernet Switch ค่ะ ทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ที่รองรับพอร์ต PoE ผ่านสาย Ethernet Cable หรือสายแลนที่เรารู้จักนั่นเองค่ะ โดยจะทำหน้าที่เหมือนพอร์ต PoE ด้วยในตัวนะคะ
ประโยชน์ของพอร์ต PoE Switch นะคะ ข้อ 1 ลดความยุ่งยากในการติดตั้ง แล้วก็ข้อ 2 นะคะ ลดต้นทุนนั่นเองค่ะ
ข้อ 3 นะคะ ควบคุมการจ่ายไฟได้ง่าย ก็คือการควบคุมการจ่ายไฟและ recheck อุปกรณ์ได้ง่ายผ่านพอร์ต PoE Switch ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ยืดหยุ่นในการติดตั้ง ข้อ 5 นะคะ เสถียรภาพและความปลอดภัย คือการใช้พอร์ต PoE Switch ช่วยป้องกันการรั่วไหลของไฟฟ้า และควบคุมการจ่ายพลังงานให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ
จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปรีวิวคู่หูดูโอของพอร์ต PoE แล้วก็พอร์ต PoE Switch นั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในการหาข้อมูล หรือว่าตัดสินใจก่อนเลือกซื้อสินค้านั่นเองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องฝนด้วยนะ หรืออยากให้ทำคลิปหรือว่ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย